เบสกรี๊ดลั่นสุดดีใจ หลังนักแสดงรุ่นใหญ่ไม่เคยไปงานใครเลย มาเซอร์ไพรส์ร่วมแสดงความยินดีกับเบสท์รักษ์วนีย์ที่เรียนจบปริญญาแล้ว แม้ว่ายายจะไม่ได้อยู่ดูหนูรับปริญญา แต่ป้าดาวก็เหมือนเป็นตัวแทนของยายหนูด้วย เบสกรี๊ดลั่นสุดดีใจนักแสดงรุ่นใหญ่ไม่เคยไปงานใครเลย มาเซอร์ไพรส์ร่วมแสดงความยินดีวันสำคัญในชีวิตการรับปริญญาแถมได้รับเกียรตินิยมด้วยนางเอกสาวอย่างเบสท์รักษ์วนีย์คำสิงห์เผยโมเมนต์กรี๊ดไม่คิดว่านักแสดงรุ่นใหญ่ดวงดาวจารุจินดา ซึ่งไม่เคยไปงานใครเลย จะมาร่วมยินดีวันซ้อมรับปริญญากับเจ้าตัวด้วย โดยสาวเบสเนี่ยได้เผยคลิปพร้อมกับเขียนข้อความสุดดีใจปลื้มใจสุดๆด้วยอีกว่า ป้าดาว ป้าบุญธรรมของเบสเซอร์ไพรส์มากๆค่ะ หนูชวนป้าดาวในกองถ่ายว่ามางานรับปริญญาหนูนะคะ ป้าดาวบอกว่าไม่ว่าง แล้วอยู่ๆวันนี้วันซ้อมป้าดาวก็มาเป็นคนแรกเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ป้าดาว ขอบคุณที่เอ็นดูหนู หนูดีใจมากๆเลยค่ะ และดีใจกว่านั้นคือ ป้าดาวไม่เคยไปงานใครเลย แต่มางานของหนู ขอบคุณมากๆนะคะ ป้าดาวเหมือนยายของหนูเลย ถึงแม้ว่ายายจะไม่ได้อยู่ดูหนูรับปริญญา แต่ป้าดาวก็เหมือนเป็นตัวแทนของยายหนูด้วย ขอบคุณป้าดาวมากๆนะคะ ที่มาวันนี้รักป้าดาวนะคะความน่ารักอีกหนึ่งอย่างคือป้าดาวรู้ว่าเบสชอบสีชมพูก็ใส่สีชมพู พร้อมดอกไม้สีชมพูมาอีก เราไปชมคลิปกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยดีใจอะป้าดาวมาตอนชวนป้าดาวบอกว่าไม่มา โอ้ย โอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ อ้า ป้าดาวมา ดีใจ ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ยดีใจอ่ะ ตอนนี้อยู่ในกองป้าดาวบอกว่าไม่ได้มา โอ้ขอบคุณค่ะหนูว่าแล้วต้องมีอะไรแน่ๆเลย
โดยในคลิปนะคะเมื่อเปิดประตูรถเจอนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างดวงดาวจารุจินดา ยิ้มล่าถือดอกไม้ บอกเซอร์ไพรส์ทำเอาเบสกรี๊ดลั่น ดีใจหนัก พร้อมสวมกอดกัน โดยนักแสดงรุ่นใหญ่อวยพรในวันแห่งความสำเร็จให้กับสาวเบสก่อนจะถ่ายรูปกันอย่างอบอุ่น ที่แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่นมากๆ อาทิป้าดาวน่ารักมากๆ ป้าดาวคงทำให้น้องเบสรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่กับยาย ขอให้ป้าดาวเอ็นดูน้องเบสไปนานๆนะคะ น่ารักมากๆค่ะ เซอร์ไพรส์ด้วยเลย ดีใจกับน้องเบสด้วยนะคะ ป้าดาวรักและเอ็นดูหนูมากนะคนเก่งเป็นต้น สาวเบสนะคะตอนนี้เนี่ยก็ ดาวเนี่ยก็ได้มาเซอร์ไพรส์วันซ้อมที่สาวเบสเนี่ยไปซ้อมรับปริญญานั่นเองค่ะงานนี้บอกว่าป้าดาวเนี่ยเซอร์ไพรส์สาวเบสกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ แถมงานนี้ต้องบอกว่าดารารุ่นใหญ่คนนี้เนี่ยหรือป้าดาวนั่นเองไม่เคยไปงานใครเลยงานของน้องเบสเนี่ยคือเป็นงานแรกเลยทีเดียวค่ะ ที่ป้าดาวเนี่ยมาแสดงความยินดีด้วยนั่นเองค่ะ ที่จบที่ประสบความสำเร็จในอีกระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ งานนี้ถ้าเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับสาวเบสด้วยนะคะ ที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วค่ะ แถมยังได้เกียรตินิยมอีกด้วย ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ